นะนี่ซินเดอร์เอ้ยไม่ใช่เอลจา ติตีเออ จ้าเนี่ยสโนไวท์ อันนี้ขนมจีบ อันนี้ นี่คือ ซินเดอเรลล่าสโนไวท์เอลซ่าโรนี่ลิลลี่มาลูกลิลลี่ เลดี้เลดี้ อย่าถ่ายไปนะไม่สวยนะเลดี้มา เลดี้ เลดี้มาแล้ว อ่ะอันนี้หลุนนี้ไม่ใช่เลดี้ อ่ะเลดี้มาแล้วมาเลดี้ อายุเลดี้ นอนนอนนิ่งนิ่งติติโอ้ย ติติ อ่ะนอนนอนตักแม่ มานอนตักแม่ มาทุกตัวมานอนตักแม่ ว้าไอ้ลิลลี่ไม่มาไอ้ลิลลี่กว่าไอ้เอลจ้ามีปัญหาอะไรกันนะกันนะ กัดทำไมไม่กัด ไม่กัดลูก จ้าหมอบ เลดี้มา เลดี้เอาเลยเลดี้ มาเลดี้อาติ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  อันนี้15 ปีแล้วค่ะ15 ปีแล้วหนูเกิดได้อายุ80แล้วค่ะ หนูอายุ80แล้วค่ะ เอาเจจ้าเอลซ่านอนนิ่งๆ ไม่เอาไม่กัดแม่ลูก เรียกร้องความสนใจลิลลี่เลดี้ลิลลี่ เลดี้เลดี้นะ เห็นตัวอื่นไหม เลดี้ มานี่มาเลดี้มาเอลซ่าแม่ขอร้องเธอ จ้าฟังฟัง listen to me listen to me please เอลจ้า don't bite me Okay. เป็นอะไรลูก เป็นอะไรลูก มันเขี้ยวเหรอ อุเวอุเว อันนี้ก็อุเวอุเว โอ้ยอะไรไหนเห็บตรงไหน มีเห็บไหม มีเห็บกัดเหรอลูก มีเห็บนี่ เป็นไง เลดี้ You know, you know, I you know, you know, ไอ้นี่ก็ชอบหอมแก้มจัง เออ เออ มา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 นั่งตัก แย่งกันนั่งตักเลยตักวิเศษ หมาวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี Lady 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 ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะ Lady Lady มา โอ้ย ไม่กัดลูก เอ้ มามา Lady Lady มา จิโนจิโน จิโนมา จิโนสโนไว สโนไวสโนไวกับคนแค่ทั้งเจ็ด นี่ก็ลูกสาว ลูกสาว นี่ก็ลูกชาย